สวัสดีครับพบกับ The Best ทีเด็ดบอลนะฮะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะที่ 6 สิงหาคม 2565 นะครับสรุปทีเด็ดเมื่อวานที่ให้ไปนะกันนะเมื่อวานนี้ให้ไป 3 คู่นะครับคู่แรกนะครับคริสตัลพาเลซนะพบกับอาร์เซนอลนะคู่นี้ให้ต่ออาร์เซนอลในเลทครึ่งลูกนะครับก็บุกมาชนะ 0-2 ก็กินเต็มไปนะส่วนคู่ที่2นะครับแฟรงก์เฟิร์ตพบกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ก็ตอนแรกให้สูงนะครับเปลี่ยนใจมาให้รองเจ้าบ้านนะจบไปที่ 1-6 เลยนะครับเละเลยนะครับสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับนัดแรกก็แพ้ไปนะเสียเต็มนะฮะส่วนคู่สุดท้ายนะครับโอลิมปิกลียงพบกับอาชักซิโอคู่นี้ก็ให้รองทีมเยือนนะครับอาชักซิโอในเลท1ลูกครึ่งนะครับก็จบไปที่ 2-1 ก็กินเต็มไปนะก็ถือว่าจบกำไรอยู่นะครับ3คู่เมื่อวานนี้นะกิน2เสีย1นะครับส่วน VIP เมื่อวานที่ให้ไปเนี่ยเป็นเบนฟิก้าพบกับอารัวกานะคู่นี้ก็ให้รองทีมเยือนในเลท2ลูกควบเลยนะครับก็ จบไป 4-0 ตายเต็มนะครับก็ถือว่าขาดทุนอยู่นะเมื่อวานนี้นะ วันนี้วันเสาร์นะครับก็บอลเยอะเลยนะบอลเปิดลีกหมดเลยนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ3คู่วันนี้ขอไปพรีเมียร์ลีกหมดเลยแล้วกันนะสเปอร์นะครับพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะคู่นี้เนี่ยเตะในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเลยเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างสเปอร์เนี่ยต่อที่เลท1ลูกครึ่งนะครับไหลขึ้นมาจาก1ลูกครึ่งแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย3ลูกนะไหลขึ้นมาจาก2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ผลงานของคู่นี้นะ5นัดหลังสุดเนี่ยที่เจอกันก็เป็นสเปอร์ที่เก็บชัยไปได้3เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป1นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่า เป็นบอลแพ้ทางกันนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับบวกกับนักเตะแล้วเนี่ยสเปอร์เนี่ยมีความได้เปรียบเยอะเลยนะ เดี๋ยวไปดูผลงานของสเปอร์กันเลยดีกว่านะครับ5นัดหลังสุดของสเปอร์เนี่ยเก็บชัยได้3นะเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป1นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะครับช่วง5นัดหลังมานี้นะ ส่วนทีมเยือนนะครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย5นัดหลังสุดเก็บชัยได้แค่1เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป2นะครับ กระชับมิตรเนี่ยถือว่าไม่ดีเลยนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ในวันนี้เนี่ยดูจากเลทที่เปิดมาแล้วก็สกอร์เนี่ย ก็ เอ็นเทใจไปให้สเปอร์เยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าน้ำล้นแล้วล้นอีกนะครับ หากดูจาก line up แล้วเนี่ยคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะ ใส่เต็มที่เหมือนกันนะ เอาเป็นว่านะครับคู่นี้นะครับขออยู่กลางๆนะครับให้อยู่สูงเต็มเกมในเรท2ลูกครึ่งควบ3หรือว่า3ลูกแล้วกันเนาะคู่แรกเนาะ ส่วนคู่ที่2นะครับ ก็เป็นนิวคาสเซิลนะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะเตะ3ทุ่มเหมือนกันนะ เลยเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยต่อที่เรทครึ่งลูกควบ1แล้วก็สูงเต็มเกม2ลูกครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้ดีกว่านะ คู่นี้เนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับก็ถือว่ายังไม่นับแล้วกันนะเดี๋ยว ไปดูผลงานของเจ้าบ้านเลยแล้วกันนะครับ5นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลเนี่ยเก็บชัยได้3และแพ้ไป2นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะโดยในแล้วเนี่ยยิงได้ทุกนัดเลยนะสำหรับกองหน้าอย่างนิวคาสเซิลนะ ส่วนทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมเนี่ยกระชับมิตร5นัดหลังสุดเก็บชัยได้แค่1เสมอไป3แล้วก็แพ้ไป1นะครับแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าผลงานใช้ได้อยู่นะสำหรับน้องใหม่ที่ขึ้นมานะครับ ในวันนี้เป็นนัดเปิดลีกนะบวกกับเรทที่เปิดมาเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับคู่นี้ให้อยู่ต่อนิวคาสเซิลนะในเรทครึ่งลูกควบ1แล้วกันนะสกอร์เนี่ยเสียวๆหน่อยนะครับคาดว่า มัน2จิต2ใจนะ เอาเป็นว่าหน้าบอลอย่างเดียวแล้วกันนะครับ ส่วนคู่ที่3คู่สุดท้ายนะครับเอเวอร์ตันพบกับเชลซีนะก็เกือบบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะเตะ 5 ทุ่มครึ่งนะครับเรทเปิดมา ที่ทีมเยือนอย่างเชลซีเนี่ย บุกไปต่อที่เรทครึ่งลูกควบ1แล้วก็สูงเต็มเกมเนี่ย2ลูกครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้กันเลยดีกว่านะ5นัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันก็เป็นเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันที่เก็บชัยได้2เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป2นะครับ คู่นี้เนี่ยใครเป็นเจ้าบ้านเนี่ยก็จะเก็บชัยได้เก็บแต้มได้เกือบทุกนัดเลยนะก็ถือว่า ใครเป็นทีมเยือนเนี่ยน่าจะสู้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านเลยดีกว่านะ5นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันเนี่ยเก็บชัยได้2แล้วก็แพ้ไป3นะครับก็โดยรวมแล้วก็ถือว่า โอเคอยู่นะสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันนะครับแต่ช่วง4นัดหลังที่ กระชับมิตรมาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่2นัดหลังสุดก็ถือว่ายิงเยอะอยู่นะครับส่วนทีมเยือนอย่างเชลซีนะ5นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยได้ทั้งหมด3เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป1นะครับก็แพ้ให้กับอาร์เซนอลมา 4-0 นะโดยรวมแล้วก็ถือว่ายัง โอเคอยู่นะสำหรับทีมเยือนอย่างเชลซีนะครับ ในวันนี้เนี่ยนัดเปิดลีกนัดแรกนะคาดว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะจบที่สกอร์สูงนะ คู่นี้นะครับขอให้อยู่ สูงเต็มเกมนะฮะในเรท2ลูกครึ่งนะครับส่วนหน้าบอลเนี่ยชอบเอเวอร์ตันนะอยากให้ลองเอเวอร์ตันในเรทครึ่งลูกครบ1หรือว่า1ลูกละกันเนาะ อ่ะสรุป3คู่นะครับคู่แรกนะครับสเปอร์พบกับเซาแธมป์ตันคู่นี้ให้สูงเต็มเกมในเรท2ลูกครึ่งครบ3หรือว่า3ลูกนะส่วนคู่ที่2นิวคาสเซิลพบกับนอตติงแฮมคู่นี้ให้อยู่ต่อนิวคาสเซิลนะฮะในเรทครึ่งลูกครบ1แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับขอ ไปที่หน้าบอลละกันนะลองเอเวอร์ตันในเรทครึ่งลูกครบ1หรือว่า1ลูกนะครับ ก่อนจะลากันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง The Best ให้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับ แอดไลน์ The Best ตามที่ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะภายในกลุ่มนี้มีเซียนนำอยู่ตลอดนะครับแล้วก็แจกทีเด็ดทุกวันนะครับ VIP Step นะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนหรือว่าก็ผ่านไปแค่นั้นเองนะครับไว้ดูไว้เป็นแนวทางนะมีกลุ่มนำเล่นมีเซียนนำเล่นเนี่ยยังไงก็จบกำไรทุกวันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ส่วนวันนี้ก็ขอไปลุยในไลน์กลุ่มกันแล้วกันนะใครที่ ยังไม่กล้าที่จะตามในไลน์กลุ่มเนี่ยลองแอดไลน์มาก่อนนะเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มฟรีให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ